คลิปนี้เราจะมาดูที่คำขยายคำนามกันนะครับ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า adjective แต่ในภาษาเยอรมันเรียกว่า Adjectiv <laughs> ก็คล้ายๆกันนั่นแหละเนาะ ก็จำๆเอาละกันว่าเราเรียนเรื่องคำขยายคำนาม จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ ถ้ายังจำกันได้เอ่อก็คือประโยคในคลิปที่ผ่านมาเราเราเรียนไปว่า der Tisch ist günstig der Tisch โต๊ะราคาถูกอย่างเงี้ย günstig ตรงนี้เอ่อคำว่า günstig เป็นคำ adjective ที่ทำหน้าที่ขยายคำนามก็คือโต๊ะ เพื่อบ่งบอกว่าโต๊ะราคาถูก เราเขียนเป็นแบบนี้ได้ก็คือ der Tisch ist günstig der Tisch คำนามตามด้วยคำกริยาแบบสายเป็นอยู่คือ แล้วตามด้วยคำ adjective ที่ใช้ขยายคำนามบ่งบอกลักษณะว่าคำนามนั้นๆ สิ่งที่เราพูดถึงนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไร เป็นต้น แล้วก็ข้างล่างเหมือนกัน Die Tische sind günstig ตรงนั้นเป็นพหูพจน์ ข้างบนเป็นเอกพจน์ der Tisch ข้างล่างเป็นพหูพจน์ Die Tische sind günstig เอ่อ günstig ก็ยังเป็นคำ adjective เหมือนกัน บ่งบอกลักษณะของ die Tische ก็คือโต๊ะหลายๆตัวว่ามีราคาที่ถูกอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเอ่อเราบอกไปว่าโต๊ะราคาถูก ฉันซื้อโต๊ะอย่างเงี้ย หรือโต๊ะพวกนั้นราคาถูก ฉันซื้อโต๊ะพวกนั้น เราต้องใช้สองประโยคเพื่อที่จะอธิบายว่าเราทำอะไร แต่จริงๆแล้วสามารถเราสามารถทำให้เป็นประโยคเดียวได้ ทำยังไงนั้นเราดูกันนะครับ เรามาดูกัน ตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าจากคำว่า Der Tisch ist günstig, ich kaufe den Tisch กลายเป็น Ich kaufe den günstigen Tisch จากที่เราพูดสองประโยคว่าโต๊ะราคาถูก ฉันซื้อโต๊ะ กลายเป็นฉันซื้อโต๊ะที่มีราคาถูก อย่างเงี้ย ภาษาไทยเราก็พูดได้เหมือนกันเนาะ แทนที่จะพูดสองประโยค เราพูดประโยคเอ่อเดียวสั้นๆ เพื่อให้ได้ความหมายที่แบบว่ารวมๆ วิธีการก็คือจากประโยคที่ว่า Der Tisch ist günstig เราย้ายคำว่า günstig มาไว้ข้างหน้าคำนามก็คือคำว่า der Tisch ไม่ใช่ข้างหน้า เออคือข้างหน้าคำนามแต่ว่าข้างหลังคำ article ก็คือระหว่างกลางเนาะจาก der Tisch ist günstig ก็จะกลายเป็น der günstige Tisch แบบนี้เป็นต้น เสร็จแล้วมันจะไม่แค่นั้น <laughs> เนื่องจากว่าภาษาเยอรมันเป็นภาษาที่ยุ่งยากสลับซับซ้อนเป็นสมการเหมือนคณิตศาสตร์ เมื่อมันย้ายไปอยู่หลังประโยคทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยคเนาะ เราเรียนไปว่าจาก der Tisch มันจะกลายเป็น den Tisch จาก der Tisch ist günstig เป็น ich kaufe den Tisch เพราะฉะนั้นจากคำว่า der günstige Tisch มันก็เลยต้องกลายเป็น den günstigen Tisch เป็นข้างล่าง ich kaufe den günstigen Tisch ไม่งงเนาะ ต่อไปตัวอย่างที่สอง จากคำว่า die Lampe ist toll ประโยคแรก แล้วก็ประโยคที่สอง ich kaufe die Lampe เอ่อโคมไฟเลิศหรูอลังการจังเลย แล้วก็ฉันซื้อโคมไฟอันนั้นอย่างเงี้ย แทนที่จะพูดสองประโยคก็จะกลายเป็น ich kaufe die tolle Lampe ก็เป็นฉันซื้อโคมไฟที่เลิศหรูอลังการอันนั้นอย่างเงี้ย ชัดเจน วิธีการก็เหมือนเดิม จาก die Lampe ist toll เราก็ย้าย toll ไปอยู่ระหว่างกลาง die กับ Lampe เป็น die tolle Lampe ก็เลยจะกลายเป็น ich kaufe die tolle Lampe เนื่องจากว่าคำนามที่เป็นเพศหญิง เมื่อย้ายไปอยู่ท้ายประโยคเป็นกรรมของประโยค article ของมันจะเป็นเหมือนเดิมเนาะไม่เปลี่ยน มันก็เลยเป็นเหมือนเดิม ich kaufe die tolle Lampe จบข่าว ตัวอย่างที่สามเป็นเกี่ยวกับหนังสือจากคำว่า das Buch ist alt หนังสือเล่มนั้นเก่า ich lese das Buch จากสองประโยคก็เป็นประโยคเดียว ich lese das alte Buch ก็คือฉันอ่านหนังสือเล่มที่เก่าแล้วอะไรอย่างเงี้ย วิธีการยังคงเดิม Das Buch ist alt ย้าย alt ไปอยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง das กับ Buch ก็เป็น das alte Buch เสร็จแล้วก็จะกลายเป็น ich lese das alte Buch เหมือนเดิม ข้อสังเกตก็คือ เมื่อเราย้ายคำ adjective หรือว่าคำขยายคำนาม ไปอยู่ระหว่างกลาง ระหว่าง article กับคำนามนั้นๆ เราจะต้องเติมตัว a เข้าไปด้านหลังคำ adjective นั้นด้วย จากอันนี้ alt เฉยๆ จะกลายเป็น alte เนาะ จาก das Buch ist alt จะกลายเป็น das alte Buch อย่างเงี้ย ถ้าเราย้อนกลับไปดูเมื่อกี้จาก uh, toll die Lampe ist toll เมื่อไปอยู่ระหว่างกลาง die กับ Lampe จะกลายเป็น tolle แล้วก็จะกลายเป็น die tolle Lampe อย่างเงี้ย แล้วถ้าย้อนกลับไปดู ich <laughs> Der Tisch Der Tisch ist ähm, günstig จากคำว่า günstig ไปอยู่ระหว่างกลาง der กับ Tisch จะกลายเป็น der günstige Tisch อย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือข้อสังเกต สุดท้ายจากตัวอย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้คำนามที่เราพูดถึงอยู่ในรูปแบบของเอกพจน์ก็คือชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ลืมตัวอย่างของคำนามในรูปแบบพหูพจน์หรือมีหลายๆชิ้นเนาะ ก็เอาตัวอย่างสุดท้ายนี่แหละเกี่ยวกับหนังสือเมื่อกี้ das Buch อันเดียว ตอนนี้จะกลายเป็น die Bücher ก็หนังสือหลายๆเล่ม Die Bücher sind alt ก็เหมือนเดิม Ich lese die Bücher แทนที่จะพูดสองประโยคก็จะกลายเป็นประโยคเดียว เป็น Ich lese die alten Bücher ทีนี้จะสังเกตว่าตรง alte นอกจากจะย้ายมาอยู่ตรงกลางแล้วเติม a อย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้ว ถ้าเป็น plural จะต้องเป็น an ก็จะเป็น Ich lese die alten Bücher ฉันอ่านหนังสือเล่มเก่าหลายๆเล่มเนาะกฎเกี่ยวกับเรื่อง adjective เนี่ยจริงๆแล้วมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าวันนี้เราพอแค่นี้ก่อน เราจะมาค่อยๆต่อกันในคลิปต่อๆไป ถ้าไม่งั้นมันจะงง เราเอ่อทิ้งไว้แค่นี้นะครับถ้าไงคลิปหน้ามาว่ากันต่อ ทวนกันให้เยอะๆนะครับ เป็นกำลังใจให้